ว่าสุดยอดมากๆนะครับ พระเศียรพระเยานะครับ พระเศียรที่ทรงพระพระเยาอยู่นะครับ รอแปดนะครับ ดีบุกนะครับ หายากมากๆนะครับ ตอนนี้เพื่อนซื้อแล้วนะครับพญาครุฑนะครับ พญาครุฑรอแปดนะครับ เพื่อนๆซื้อแล้วนะครับ เด็กขายนะครับร้อยเดียวครับ มาเลยครับ แพ็คของจัดส่งกันเลยนะครับ โอเค ลองซื้อของก่อน นะครับ ใส่ถุงก่อนนะครับ แพ็คกันแบบนี้เลยนะครับ แพ็คกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่บิลเข้าไปครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณกิตตธนานะครับ ขอบคุณมากครับ จากปทุมธานีครับ สวัสดีครับ